สวัสดีครับทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับผมก็พาทุกท่านมาที่หาดจอมพลนะครับ หาดจอมพลนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหาดเจ้าสำราญนะครับ อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีนะครับนี่ครับ ที่การหาดจอมพลนี้นะครับ แห่งนี้นะครับเขาก็ เป็นสถานที่พักฟื้นของเรา นายทหารนะครับของกองทัพบกนะครับ แล้วก็ เขาเปิดให้ประชาชนเนี่ยมาพักด้วยนะครับ ราคาต่อคืนนะครับ ถ้าเป็น วันเสาร์อาทิตย์นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วน ถ้าเป็นวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ก็อยู่ที่ห้องละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ภายในสถานที่ของหาดจอมพลแห่งนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศส่วนตัวนะครับ แล้วก็ เป็นชายหาดที่เงียบสงบนะครับ ไม่พลุกพล่านนัก คนไม่เยอะนะครับ บางท่านอาจจะว่าเป็นของทหารนะครับ อาจจะเข้ามาไม่ได้ แต่ว่าเข้ามาได้นะครับสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็มี ที่พักแล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะครับนี่ครับ ทีแรกก็นึกว่าเป็นของสวัสดิการทหารบกนะครับ ไม่ใช่นะครับ ประชาชนทั่วไปก็เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันครับ บริเวณด้านในล็อบบี้นะครับ ก็นี่ครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับ ตอนนี้ที่ หาดจอมพลนะครับ ที่โรงแรมนี้เขาก็ปรับปรุงรีโนเวทอยู่นะครับนี่ครับ ก็มีห้องพักนะครับ ให้ทุกท่านเลือกมีเป็นหลังก็มีนะครับสำหรับ ท่านที่มาเป็นครอบครัวนะครับ แต่ทางด้านนี้นะครับก็เป็นห้องนะครับนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศที่พักนะครับ ร่มรื่นดีนะครับ มีทั้งหมดสองชั้นนะครับ นี่ครับ ก็ที่ตึกนี้นะครับก็มีชั้นละสิบห้องนะครับสองชั้นก็ทั้งหมดยี่สิบห้องนะครับ มีห้องใหญ่ด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในกันนะครับนี่ครับ บริเวณ ที่ ที่พักนะครับนี่ครับ อันนี้เราเดินมาที่ชั้นสองแล้วนะครับนี่ครับก็ ด้านนี้นะครับก็จะมีที่พักอีกชั้นหนึ่งนะครับ ในส่วนของด้านหลังเนี่ย ก็สามารถมองเห็น เป็นวิวสวนนะครับ นี่ครับ เราไปชมด้านหน้าในห้องกันนะครับ ตามผมมาครับ ก็ตอนนี้นะครับเราเข้ามาที่บริเวณห้องพักนะครับผม ในห้องพักมีอะไรบ้างนะครับสำหรับราคาเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับวัน ธรรมดานะครับนี่ครับมีผ้าเช็ดตัวให้สองผืนนะครับแล้วก็มีแก้วนะครับ ภายในห้องก็รีโนเวทใหม่นะครับนี่ครับ มีทีวีแล้วก็มีแอร์ใหม่ค่อนข้างเย็นเลยครับแอร์นะครับ แล้วก็ทีวีก็เป็นทีวีจอแบนนะครับมีตู้เย็นให้ด้วยนะครับ ก็ จานชามนี่เราเตรียมมาเองนะครับ นี่ครับแล้วก็มี โทรศัพท์นะครับเป็นเตียงคู่นะครับเตียงเดี่ยวก็ได้แล้วแต่ท่านจะเลือกนะครับนี่ครับ ที่ผมพาชมในห้องน้ำนะครับ ด้านในห้องน้ำก็เหมือนปกติทั่วๆไปนะครับนี่ครับ ที่นี่นะครับอย่างที่ผมบอกเป็นสถานที่พักฟื้นของนายทหารนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาให้คนนอกเข้ามาพักด้วยนะครับก็เขารีโนเวทใหม่นะครับ ครับ
วันนี้ไม่ต้องเป็นตัว วิญญาณเนี้ย
ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบติดหาดส่วนตัวนี้ถือว่าไม่แพงนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับนี่ครับบริเวณ ด้านนอกนะครับก็เป็นระเบียงนะครับนี่ครับ จะมองเห็น หาดจอมพลนะครับได้เลยนะครับโอ้โหบรรยากาศดีมาก นี่ครับ ตื่นเช้ามานี่อากาศดีมากครับที่นี่นะครับก็วิวสวยด้วยครับ ห้องที่สำคัญห้องใหญ่ด้วยนะครับมีห้องใหญ่ด้วยนะครับนี่ครับ มีเก้าอี้ให้นั่งนะครับมีโต๊ะให้รับประทานอาหารนะครับนี่ครับ ถ้าไม่คิดว่าจะต้องหรูมากอะไรมากนะครับผมว่าที่นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ห้องสวยเลยครับห้องปรับปรุงแล้วรีโนเวทแล้วใช้ได้เลยที่สำคัญคือมองลงมานี่เห็นหาดเลยนะครับเดินออกไปชายหาดไม่มีใครมาวุ่นวายมากมายนะครับที่ชายหาดแห่งนี้เป็นส่วนตัวเลยครับนะครับ สำหรับรีวิวห้องพักนะครับก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปที่ ชายหาดแล้วก็ไปที่ร้านอาหารแล้วก็มีลานกางเต็นท์อีกนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ ตอนนี้นะครับผมก็พาทุกท่านลงมาที่ด้านล่างนะครับก็ ตรงนี้นะครับเป็นร้านมินิมาร์ทของที่หาดจอมพลนะครับเป็น มินิมาร์ทของอ่าส่วนทหารครับก็มีของขายนะครับขนมขบเคี้ยวทั่วไปนะครับในส่วนนี้นะครับเป็นส่วนของโซนบ้านพักนะครับ เป็นบ้านเป็นหลังนะครับนี่ครับ หลังเท่าไหร่นี้ผมไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องต้องติดต่อกับทาง เจ้าหน้าที่ดูอีกทีหนึ่งนะครับมีหลายหลังอยู่นะครับที่ผมเห็นนะครับ ก็ เป็นส่วนตัวเลยนะครับนี่ครับ มีที่จอดรถสะดวกสบายมีที่นั่งกินด้านล่างนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ก็กว้างขวางดีครับเดี๋ยว ไปชมทางด้าน ลานกางเต็นท์กันครับว่าเป็นยังไงกันนะครับ ลมแรงนะครับวันนี้เนี่ยครับ ทางด้านซ้ายมือผมนะครับก็เป็น ร้านอาหารของ หาดจอมพลนะครับมีที่นั่งทานนะครับร้านอาหารนี่เขาจะปิดครัว สิบแปดนาฬิกานะครับหรือว่าหกโมงเย็นนั่นเองนะครับ อาหารนะครับก็ <laughs> ค่อนข้างจะดุเหมือนกันนะครับสำหรับอาหารสำหรับที่นี่นะครับนี่ครับ เรามาถึงลานกางเต็นท์แล้วนะครับของหาดจอมพลนะครับนี่ครับ บรรยากาศที่นี่นะครับสำหรับลานกางเต็นท์ก็ สำหรับท่านที่มีเต็นท์มาเองนะครับก็สามารถกางได้เลยนะครับเนี่ยครับ เสียค่ากางเต็นท์ท่านละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ส่วนค่าบำรุงสถานที่นี่ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ ก็ บรรยากาศดีนะครับถ้าสมมติท่านไหนที่มีเต็นท์มานะครับไม่อยากพักโรงแรมก็เป็น เป็นโซนของสำหรับลานกางเต็นท์นะครับนี่ครับ เขาจะมีโซนให้สำหรับกางเต็นท์โดยเฉพาะเลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูทางด้านส่วนร้านอาหารกันนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีก็ น้ำลงนะครับตอนนี้ช่วงนี้ เดี๋ยวช่วงเย็นๆเนี่ยน้ำก็จะขึ้นนะครับนะครับ ชายหาดที่นี่ก็กว้างกว้างมากนะครับเนี่ยแบบ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับก็ ผมบอกเลยว่าเหมาะสำหรับการบรรยากาศที่เป็นส่วนตัวนะครับสำหรับท่านที่มาที่นี่นะครับตรงนี้นะครับเป็นร้านอาหารนะครับในส่วนของร้านอาหารอย่างที่ผมบอกนะครับครัวปิดหกโมงนะครับหกโมงเย็น นี่ครับ ก็สั่งอาหารได้เลยนะครับสำหรับ ท่านที่ไม่ได้ทำอาหารมานะครับ อาหารอร่อยครับผมรับรองนะครับเพราะว่าผมชิมแล้วนะครับแต่ว่า ราคาก็ <laughs> ค่อนข้างเอาเรื่องอีกนิดนึงนะครับ ทางด้านนี้นะครับก็เป็น ชายหาด นะครับสำหรับ ท่านที่ ไม่ได้เอาเสื่อมาหรือว่าอะไรเขาก็มีเต็นท์ผ้าใบให้บริการนะครับของทหารนะครับ ก็ช่วยบำรุงไปนะครับสำหรับทหารนะครับ ครับ เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับของหาดจอมพล ตรงนี้ก็มีสำหรับชิงช้านะครับสำหรับให้ท่านได้เล่นนะครับ เด็กๆก็เล่น สนุกสนานไปเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ผมบอกเลยว่าถ้ามาเพชรบุรีนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปถึงหาดชะอำนะครับเพราะว่าหาดชะอำเนี่ยไปเราต้องไป เสียค่าโต๊ะนั่งนะครับแต่ที่เนี่ยเราเสือนั่งได้สบายเลยที่ชะอำเนี่ยมันแออัดนะครับ นะครับ แล้วก็ที่เนี่ยเป็นส่วนตัวดีนะครับ ท่านเดินออกไปทางซ้ายมือนี้ท่านเดินออกไปได้ไกลเลยนะครับ นะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้นะครับสำหรับหาดจอมพลนะครับที่ ตำบล หาดเจ้าสำราญนะครับอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็ เป็นสถานที่ที่ไม่ควรพลาดอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับการมาทะเลนะครับ สำหรับท่านที่ชอบตกปลาตรงนู้นก็มีแนวเป็นหินนะครับก็สำหรับตกปลาได้นะครับนี่ครับ ฝากไว้นะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่มาที่นี่นะครับ ถ้ามีโอกาสแวะมานะครับหาดจอมพลครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ